อ๋อฮัลโหลครับ ได้ยินไหมครับ โอ้ 안 들리는 거 ได้ยินเหรออ๋อเหรอครับผม สวิสโอเค
เอาครับ ถ้าเกิดจะสัมภาษณ์อะไรอย่าลืมเปิดไมค์นะครับ
พี่เป๊กสวัสดีครับ เขาไม่ได้ยินนะผมว่าเขาได้ยินแล้วครับผมอ๋อเหรอโอเค
หรือนักข่าวคนไหนจะสัมภาษณ์อะไรก็ raise hand ไว้นะครับ เดี๋ยวทางแอดมินจะทำการปลดไมค์ให้นะครับ หรือเปิดมิเองเลยก็ได้นะครับ
อ่าถามคุณมินหน่อยค่ะว่าเอ่อทำไมถึงเลือกมาทำงานกับทาง UNICEF คะ
เอ่อก็ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีที่แล้วนะคะก็
ไร
มีทาง UNICEF ติดต่อมาให้มาร่วมทำโปรเจกต์ที่จะต้องไปเอ่อที่ประเทศเคนยาตอนนั้นมินก็
ไร
ตอนนั้นก็เป็นถึงจุดที่อยากจะทำงานทางด้านนี้อยู่แล้วนะคะ พอได้รับการติดต่อจาก UNICEF ก็ก็ say yes ทันทีเลยไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะแค่แค่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือในขณะที่ตัวเองมีกำลังได้ แล้วก็ยังมีชื่อเสียงอยู่ตอนนี้ค่ะ
ค่ะแล้วก็เอ่อรู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่ได้รับการแต่งตั้งเป็น Friend of UNICEF ในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะก็ดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่ได้ออกไปทำงานกับเด็กๆเนาะไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศไหนนะคะ ก็จะรู้สึกอิ่มใจทุกครั้งกลับมาก็จะมีความสุขแล้วก็ยิ้มจะไปเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะคะแล้วก็ไม่เคยคิดแล้วก็คาดหวังว่า UNICEF จะเห็นความตั้งใจของเราเนาะเพราะว่าทุกครั้งที่ UNICEF ติดต่อมามินจะ say yes ทุกครั้งเลยนะคะไม่เคยยังไม่เคยมีครั้งไหนที่ปฏิเสธเลย แล้วก็ทุกครั้งก็จะมีการเอาไอเดียใหม่ๆ ไปบอก UNICEF ว่าเนี่ยอยากจะมีโปรเจกต์นี้ทำร่วมกับเด็กๆนะคะ
ได้ได้
แล้วก็ก็วันนี้ก็ดีใจมากค่ะที่เป็นเกียรติมากที่ได้รับการแต่งตั้งค่ะ
ค่ะแล้วแล้วทางคุณเป๊กล่ะคะรู้สึกยังไงเอ่อตอนที่ตัวเองได้รับการแต่งตั้งเป็น Friends of UNICEF ในครั้งนี้ค่ะ
ครับผมก็รู้สึกดีใจนะครับ ดีใจมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะครับ เพราะว่าตลอดระยะเวลานะครับ ก็คือเคยทำทำงานให้ UNICEF มาบ้างนะครับ แล้วก็เอ่อเราเคยขาย photobook อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ได้เงินได้ได้นำเงินส่วนหนึ่งมอบให้กับทาง UNICEF อยู่แล้วนะครับ แล้วก็จริงๆผมก็เอ่อมีเจตนาที่อยากจะช่วยเหลือสังคมกับเด็กๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งตรงเลยนะครับกับ UNICEF เมื่อติดต่อมานะครับ ผมก็ say yes เหมือนน้องมินเลยนะครับ ก็ดีใจมากๆ แล้วก็ภูมิใจมากๆครับ
ค่ะแล้วแล้วทางคุณ BamBam ล่ะคะรู้สึกยังไงตอนที่ได้รับเลือกเป็น Friends of UNICEF ในครั้งนี้ค่ะ
เอ่อครับผมก็เอาจริงๆเป็นเกียรตินะครับ คือจริงๆก็คือทำงานกับ UNICEF มาหลายปีแล้วครับผมแต่ว่าคือทุกปีเนี่ยเขาก็จะให้โอกาสผมดีๆแบบนี้ตลอดเลยครับผมถึงตัวผมจะไม่ได้กลับไทยบ่อยนัก แต่ว่าคือผมก็พยายามที่จะเป็นกระบอกเสียงนะครับผมแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้ได้มากที่สุดครับผมแล้วก็เหมือนที่พี่เป๊กกับพี่มินบอกนะครับผมคือทุกครั้งที่ UNICEF ติดต่อมาเนี่ยก็จะคือรู้สึกขอบคุณทุกรอบครับที่เขาให้โอกาสดีๆแบบนี้กับผมนะครับผมแล้วก็เอ่อจริงๆส่วนตัวแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปในไลฟ์เมื่อสักครู่ก็คือถ้ามีโอกาสได้ลงพื้นที่นี้ผมอยากไปลงจริงๆมากเลยครับ
ค่ะแล้วในช่วงนี้คิดว่ามีเรื่องอะไรประเด็นเกี่ยวกับเด็กที่แบบอยากจะสื่อสารอยากจะพูดถึงเป็นพิเศษไหมคะทั้งสามท่านนะคะ
พี่มินก่อนเลยครับ
อ่ะ <laughs> เสียงเบามากขออีกทีได้ไหมคะ
ตอนนี้ค่ะมีประเด็นมีเรื่องไหนที่แบบอยากจะสื่อสารหรือว่าพูดถึงเกี่ยวกับเด็กๆมากค่ะในตอนนี้อะค่ะ
อ๋อ ก็สำหรับตัวมินเองนะคะ จริงๆ องค์กร UNICEF เนี่ยเป็นองค์กรที่ใหญ่เนาะเป็นองค์กรที่อยู่ภายใต้ ยู เอ็น องค์กรระดับโลกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพันธกิจของ UNICEF เองเนี่ยจะมีหลายด้านแล้วก็มีหลากหลาย แต่ว่าในส่วนตัวของมินนะคะ มินมีความรู้สึกว่ามินจะมี passion ในเรื่องของเด็กที่อายุต่ำกว่า ห้า ขวบ ที่เป็นเรื่องของการมีชีวิตรอดก่อนที่จะไปถึงวัยที่จะเริ่มมีพัฒนาการต่างๆ เช่นอาจจะเป็นการศึกษาที่อาจจะต้องห้าขวบขึ้นไปแล้วที่จะมีพัฒนาการทางด้านต่างๆ แต่ว่าโฟกัสของมินที่มินอยากที่จะทำอย่างเต็มความสามารถเลยก็คือในเรื่องของเด็กวัยแรกเกิดที่ไม่มีน้ำดื่มไม่มีนมไม่มีปัจจัยต่างๆพื้นฐานที่จะมีชีวิตรอดต่อไปอะค่ะ ตรงนั้นจะเป็นความตั้งใจหลักของมินเลย
ซึ่งของผมนะครับ ก็อาจจะเป็นการอยู่รอดของน้องๆนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเราไปสำรวจมาที่ประเทศไทย พี่ไปเคยไปที่เชียงใหม่นะครับอำเภอฝางมานะครับ
อืม
ก็จะเจอน้องๆนะครับที่ เขาเรียกว่า เอ่อ ไม่มีไม่มีเลย ไม่มีเลยนะครับเอ่อคือไม่มีแม้กระทั่งบ้านนะครับ
อืม
ไม่ใช่ไม่ไม่มีโอกาสนะครับ
อืม
ไม่มีแม้กระทั่งบ้านไม่มีการศึกษาไม่มีอะไรเลย คือขาดไปหมดเลยนะครับเรื่องนี้ก็คือน่าสะท้อนใจมากเพราะว่าความไม่ทัดเทียมทางสังคมทำให้เกิดขึ้นแบบนี้ได้
อืม
บางคนต้องนอนในเล้าไก่
อ๋อ
ใช่ครับไม่มีบ้านก็ต้องทำทุกอย่างภายในเล้าไก่ คุณพ่อคุณแม่บางคนไม่มีนะครับ หรือคุณพ่อคุณแม่บางคนก็ต้องตกงาน เพราะว่า
อืม
ยิ่งเจอสถานการณ์โควิดแบบนี้ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายให้น้องๆไปโรงเรียน
โควิด อืม
ก็น้องๆก็ไม่มีโอกาสที่จะเรียนหนังสือนะครับ ผมก็คิดว่า concern เรื่องการเป็นอยู่แล้วก็การศึกษาครับ
ครับผมเอ่อสำหรับผมแล้วก็จริงๆมีหลายเรื่องนะครับผมมีหลายเรื่องเอ่ออย่างเรื่องที่ผมพูดเป็นหลักในวันนี้ไปก็คือการสนับสนุนความฝันของเด็กๆทุกๆคนนะผมการที่เอ่อเราควรให้สิทธิ ให้กับเด็กๆทุกคนในการตัดสินใจว่าเขาอยากทำอะไรครับผมแล้วก็นอกจากนี้ก็เป็นเรื่องพื้นฐานที่บางทีเราอาจจะมองข้ามไปนะครับเช่น เอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพของเด็กๆทุกคนนะครับผม การเป็นอยู่สภาพแวดล้อมนะครับหรือว่าการใช้ความรุนแรงกับเด็ก ซึ่งจริงๆผมว่ามันมีหลายปัญหาที่เราหลายๆคนเนี่ยครับผมควรที่ต้องใส่ใจแล้วก็ควรที่จะช่วยกันแก้ไขครับผม ครับซึ่งมีหลายปัญหาเพราะว่ามันถ้าจะให้เลือกปัญหาหนึ่งมาพูดในวันนี้ผมว่ามันยากที่จะพูดนิดนึงครับผมเพราะ ผมอยากให้หลายๆคนเนี่ยลอง ศึกษาหรือว่าลอง research เกี่ยวกับ เด็กหลายๆคนที่เขายังขาดโอกาสหรือว่าที่เขายังไม่ได้รับสิทธิที่เขาควรที่จะได้ ในตอนนี้ครับผมก็อยากให้ทุกคน ใส่ใจแล้วก็ช่วยกันดูครับ
ปัญหาในเกาหลีกับในไทยนี่ BamBam เห็นแตกต่างกันไหมคะสำหรับเด็กๆอะค่ะ
เออจริงๆก็มีหลายประเด็นที่แตกต่างกันนะครับผมอืมคือ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเปรียบเทียบกันยังไงครับผมแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงเรื่องโอกาสเนี่ยจริงๆผมว่า ก็มีหลายๆเคสที่คล้ายๆกันนะครับผมคือ เด็กหลายๆคนที่เกาหลีเนี่ยถ้าเกิดดูข่าวที่เกาหลีจริงๆนะผมก็ยังมีหลาย หลายคนที่บางทีก็โดนผู้ใหญ่ใช้ความรุนแรงกับเด็กๆบ้างหรือว่าการที่ เด็กๆเนี่ยเขาไม่มีสิทธิในการที่จะตัดสินใจอะไรเลยครับผมคือเขาไม่ได้รับคือเขาควรที่จะได้รับ สิทธิในการตัดสินใจหรือว่าการที่เขาจะใช้ชีวิตอยู่ประจำวันในแบบที่เขาอยากจะเป็นนะผมแต่ว่าก็ยังมีเด็กๆหลายคนที่เขายังโดนถูกทำร้ายหรือว่า โดนล่วงละเมิดทางเพศหรือว่า ยังไม่ได้รับสิทธิหลายๆอย่างที่เขาควรที่จะได้ครับผมซึ่งจริงๆอันนี้นอกจากที่เกาหลีผมว่ามันก็น่าจะเป็นหลายๆที่ทั่วโลกเหมือนกันครับผมทางประเทศไทยจริงๆเราก็มีเคสแบบนี้เยอะ ที่เกาหลีเราก็มีด้วยหรือว่า จริงๆไม่ว่าจะเป็นประเทศอื่นอาจจะเป็นทาง ยู เอส นะครับผมหรือว่าหลายๆที่ที่ เขา ที่มีเด็กๆอยู่เนี่ยผมว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่ทั้งโลกควรที่จะแก้ไขครับ
ขอถามพี่เป๊กเรื่อง
ฮัลโหล
plan เพลงปีหน้าได้ไหมคะ
อะไรนะครับ
ขอถามพี่เป๊กเรื่อง plan ของเพลงปีหน้าค่ะว่าวาง plan ไว้ยังไงบ้าง
plan ปีหน้าใช่ไหมครับ จริงๆทาง UNICEF นะครับก็คงมีแผนการที่จะช่วยเหลือเด็กๆอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ เพียงแค่เราจะหา timing ว่าเราจะไปออกออกเขาเรียกว่าออก
เอา feel อ่ะ
ออก field เมื่อไหร่
อืม
ใช่ครับ จริงๆแล้วผมก็รอ สถานการณ์ดีขึ้นนะครับ รอให้หายโควิดนะครับ เราก็จะไปออกสำรวจนะครับ ว่าจริงๆทางไหนต้องการความช่วยเหลือ และต้องการ สิ่งของจำเป็นอะไร แล้วก็ แล้วก็ต้องการความช่วยเหลือยังไงบ้าง เราก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคงจะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งครับ
อือฮึ
พูดถึงการทำการทำเพลงของพี่เป๊กหน่อยค่ะ
มีออกเพลง
อ๋อ
ว่าปีหน้ามีจะมีเพลงอะไรออกมาให้แฟนๆบ้าง
อ๋อพูดถึงการทำเพลงเหรอครับ ผมก็ไปทางโน้นเลย
โอ้ขอโทษครับพี่เป๊กขอโทษครับผม
ครับผมก็เพลงเสร็จไปแล้วหลายเพลงเลยนะครับ ก็
yes
หวังว่า น่าจะได้ชมได้ฟังกัน เอ่อ อีก <laughs> สองสามเดือนนี้แหละครับ ครับผม
โอเค
ขอบคุณครับ ผมก็ฉีกแนวไปเลย
<laughs> เสียงไม่ดี
ครับ
ไม่ไม่ค่อยได้ยินค่ะในสตู
ครับ
โอเค
โอเคค่ะขอถามพี่มินหน่อยค่ะอย่างละครนะคะเรื่องแรกกับน้องวินเป็นยังไงบ้างคะพี่
ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำอยู่นะคะ แล้วตอนนี้ก็ plan ก็ ตารางการถ่ายทำออกมาจนถึงวันที่กำลังจะออกอากาศแล้วค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เปิดตัวออกมาก็ feedback ดีมากนะคะ แล้วก็แฟนๆก็อยากติดตามแล้ว ซึ่งเราทั้งสองคนก็ดีใจมากค่ะ แล้วตอนนี้ก็กำลังเร่งถ่ายทำอย่างสุดความสามารถนะคะ เร็วๆนี้น่าจะได้ติดตามชมค่ะ ก็น่าจะปีหน้าเนาะ เพราะตอนนี้ธันวาแล้ว
แฟนคลับน้องวินมี support อะไรมาทางพี่มีนบ้างไหมคะ
แฟนคลับวินก็ น่ารักนะ ก็จะมีเชียร์ แล้วก็มีแท็ก อินสตาแกรม มาว่าแบบเอ่อเหมือนสู้ๆนะ รอติดตามอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเคมีดีมาก น่าติดตามมากเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดีใจมาก ก็ฝากขอบคุณทุกๆคนด้วยค่ะ
เอ่ออยากทราบว่าทำไมพี่มินถึงเลือกที่จะมาลงซีรีส์ลงละครของช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าคะ
ก็ตอนแรกทาง จี เอ็ม เอ็ม มีการติดต่อมานะคะ คือตั้งแต่ตั้งแต่ออกมาเป็นอิสระก็จริงๆมีมีติดต่อมาหลายค่ายเหมือนกัน อย่างที่มินเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วนะคะ แล้วก็เอ่อจะต้องมีเขาเรียกว่าคือพอดีทาง จี เอ็ม เอ็ม ติดต่อบทมาแล้วเป็นเรื่องนี้ แล้วก็บทดีมาก แล้วก็แล้วก็ชอบน้องวินด้วยค่ะ <laughs> ก็เลยแบบรับเลย แล้วก็พอดีว่า จี เอ็ม เอ็ม เปิดตัวก่อนเป็นที่แรกค่ะ
อือฮึ
ค่ะถามพี่เป๊กเรื่องคอนเสิร์ตอะค่ะที่มี plan ไว้ เร็วๆนี้แฟนๆจะได้เห็นอะไร เพิ่มเติมขึ้นไหมคะพี่
ครับผมจริงๆมี plan ที่จะมีเป็น virtual concert แบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเรายังไม่แน่ใจว่าสถานการณ์
เป็นยังไง
ในปีหน้าเนี่ยจะเป็นยังไง เราจะสามารถเจอแฟนๆได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็น virtual concert แบบนี้นะครับ ถ้าไม่เลื่อนก็คงจะเป็นต้นปีและกลางปีหน้าอะไรเงี้ยครับ ครับ ก็คิดถึงแฟนๆเหมือนกัน
ไปดูด้วย
<laughs>
ไปดูด้วยครับ
<laughs>
ใช่ครับก็คงเหมือน BamBam ใช่ไหมครับ BamBam มี virtual concert ใช่ไหม
ผมเหรอครับอ๋อ
ใช่
อ่ะ
เออเมื่อประมาณ <laughs> ประมาณเอ่อสามเดือนที่แล้วครับผมทำไปเรียบร้อยแล้วครับเป็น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 เหมือนกับ
ทำมาเรียบร้อยแล้วเหรอเดี๋ยวแม่
premium live เฉยๆครับผม
อ๋อเดี๋ยวเรียกทำตาม
อ๋อ เออทำตาม
อ๋อทำได้ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวเรียกทำตาม
ไม่ไม่ครับผมทำตามพี่ครับผม อ่าฮะ
ครับ
อ่าแล้วอย่างผลงานของ BamBam อะค่ะแฟนๆจะได้เห็นผลงานอื่นๆเพิ่มเติมอีกเมื่อไหร่คะ
ก็สองวันที่แล้วนะครับผมเพิ่งปล่อยเอ่อรูป teaser ของ pre single ของผมไปนะครับผมก็เอ่อเมื่อวานเอ่อสองวันที่แล้วออกไปรูปแรกนะครับแล้วก็เมื่อวานออกไปอีกรูปเซตหนึ่งนะครับผมแล้วเดี๋ยววันนี้นะครับประมาณเอ่อเที่ยงคืนของเกาหลีก็คือสี่ทุ่มของประเทศไทยเนี่ย อ่าจะปล่อยรูป teaser รูปที่สามนะครับผมเอ่อถ้าเกิด spoil ก็ รูปวันนี้เอาจริงๆแอบมีเซอร์ไพรส์นิดหนึ่งครับ
เย
ว้าว
อืมแล้วก็เอ่อเพลงนี้จะออกมาประมาณที่
้
ยี่สิบแปด นะครับผม ยี่สิบแปด ของเดือนนี้ครับ ก็อีกประมาณ สอง อาทิตย์ครับผมก็พี่เป๊กพี่มีนะครับ ก็ถ้าเกิดอยากรู้ว่าคืออะไรก็เข้าไปเช็คในอินสตาได้นะครับ
ได
รอดูรอดูรอดูค่ะ
้ได้
เดี๋ยวไปกด
ส่งมาส่ง
<laughs> ขอบคุณ
ไลค์
ส่งมาทาง
มากครับ
ไอ จี
<laughs>
<laughs> ครับผม ครับแค่นี้แหละครับ
เอ่อพี่เป๊กค่ะพี่เป๊กค่ะของพี่เป๊กอะค่ะมี plan ที่จะทำกิจกรรมหรือว่าจะทำอะไรร่วมกับนุชหรือแฟนคลับอีกไหมคะ
อ๋อมีแน่นอนนะครับจริงๆแล้วทางเอ่อทาง UNICEF มีกิจกรรมอะไรนะครับหรือว่าทางเอ่อที่ไหนมีกิจกรรมอะไรเราก็จะ ร่วมมือกันนะครับ ระหว่างผมแล้วก็มีแฟนๆ ก็จะสมทบทุน
อืม
สมทบทุนช่วยเหลืออะไรอย่างนี้เสมออยู่แล้วนะครับอย่างล่าสุดนะครับก็จะมีเอ่อเป็นบริจาค
อืม
อ่าประมูลประมูลเป็นหมวกอะไรเงี้ยครับ ก็ได้ได้รับเงินมาเป็นเป็นหลายแสนเหมือนกัน ก็ต้องขอบคุณแฟนๆนะครับ
เย้
พี่ๆนุชนุชานะครับ
โอ้ย
ที่ทำเพื่อสังคมของเรานะครับ
นุช
ช่วยเหลือสังคมของเราไม่ว่าจะองค์กรใดก็ตามอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ยิ่ง UNICEF เนี่ยนะครับ พี่ๆนุชของของเบคนะครับ เต็มที่อยู่แล้วครับ ครับผม
ครับผม
เย้
ครับ ทำไมเงียบจังเลยอะ
พี่ไหนมีคำถามอะไรที่จะถามทั้งสามท่านอีกไหมคะ ถ้ามีคือถามต่อตอนนี้ได้เลยนะคะ
พี่มินค่ะขอถามเรื่องความรักหน่อยได้ไหมคะตอนนี้โสดแล้วเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ เอ่อสดแล้วก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ ก็ติดตามได้ในแคปชั่น Instagram นะคะ นั่นคือความรู้สึกที่ออกมาจากใจทั้งหมด ธันวาผ่านไปแล้วก็ยังไม่มีใครผ่านมาสักที
ช่วยส่งขอโทษครับ
อุ๊ปส์
อืม
Oops
อืม
อุ๊ปส์
ไม่มีหนุ่มๆเข้ามาขายขนมจีบเพิ่มเลยเหรอคะพี่
ก็มีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงแบบว่า แบบโอเพนนิดนึง
นี่
เออโอเค
จีบได้นะ จีบได้นะ
เอ้ย
ทุเร เขินเลยอะ
รบกวนสอบถามน้องแบมแบมได้ไหมคะ
นี่เรามาทำงาน UNICEF ไม่ใช่หรอ
ทำงาน UNICEF อยู่แล้วนะ
อะอะไรนะครับ
อืม
น้องแบมแบมมี plan กลับไทยไหมลูกช่วงไหนอะครับ
เออโอ้เป็นลูกแล้วนะครับก็ เออ <laughs> ตอนนี้ที่โลที่ตอนนี้ แถลงออกมาแล้วก็คือวันที่ ยี่สิบหก นะครับผมอ่าอีก สอง อาทิตย์นะครับก็เอ่อมีงาน fansign ที่ประเทศไทยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีแบบเป็นโชว์เหมือนกับ คืออัลบั้มโซโล่ครั้งแรกของผม Ribbon นะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวจะมีแบบเป็นโชว์เหมือน เอ่อ เป็นอีเวนต์โชว์ครับผมเป็นโชว์อะไรแบบเป็นชุดหรือว่าเป็นรูปภาพเกี่ยวกับการที่ผม ช่วงที่ผมทำอัลบั้ม Ribbon นะครับผมแล้วก็ วันที่ สามสิบเอ็ด ครับก็มีโชว์ที่งานพัทยาเขาดาวนะครับผมโมโนนะครับก็ มาดูกันได้นะครับแต่ว่าก็อยากให้ทุกคน ระวังตัวกันด้วยนิดนึงแล้วกันครับผม ครับ
ไปด้วยนะ
มาไหมอ๋อพี่มาพัทยาด้วยเหรอ
ไปด้วยได้เปล่า
ไปด้วย
เออ โอ้ come here come here
ไปด้วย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 
มีมีคำถามจากคุณออฟเว็บไซต์จิกบาลค่ะถามคุณ BamBam นะคะว่ามีเตรียมตัวมีเตรียมความพิเศษอะไรไป ให้กับแฟนๆที่ที่จะมาร่วม ชมงานเขาดาวพัทยาไหมคะ
<laughs> เอ่อเอาจริงๆบอกเลยครับว่ามีครับผมแต่ว่าผมบอกไม่ได้ว่าคืออะไรครับ
อื
มีมากกว่าหนึ่งอย่างด้วยครับ
ม
โอ
ก็คือยัง
้
คือ
ไม่มี
ก็
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือเอาจริงๆมีครับผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วแต่ว่า
ก็คือยังไม่ได้เตรียม
พี่แบ๊ก
อ๋อ
<laughs> คือมันมันมีครับแต่ว่าผมบอกไม่ได้จริงๆครับผมจริงๆคือมันเป็นการโชว์
ก็คือยังไม่
มัน <laughs> มันเป็นการโชว์ให้กับเอ่อแฟนคลับไทยดูภายในรอบสองปีครึ่งอะครับผมเพราะฉะนั้นเอ่อมันไม่มีทางที่ผมจะกลับไปแบบมือเปล่าแน่นอนครับผมผมเตรียมไปครบอะครับผมอันนี้ก็อยากให้ทุกคนอ่าเอาจริงๆครับผมว่าตั้งอ่าให้ทุกคนเนี่ยหวังเลยก็ได้ครับ
อ๋อ อ๋อ
แบบสามารถหวังได้เลยครับผมว่าผมเนี่ยต้องเตรียมอะไรไปแน่นอนครับ
เย้
yes
เย้
ค่ะแล้วแล้วก็เอ่อจากคุณออฟเหมือนเดิมค่ะอันนี้เป็นเป็นทางคุณเป๊กนะคะว่าแบบเหมือนมีการเตรียมตัวที่จะแบบเอ่อมอบอะไรให้แฟนๆไปถึงไหนแล้วคะฟิต ตัวเองไปถึงไหนแล้วคะ
<laughs> หลายคนคงเห็นนะครับว่าผมก็ดูแบบว่าอวบขึ้นนิดหน่อย
<laughs>
<laughs> ก็ตอนนี้ก็ฟิตร่างกายนะครับอย่างหนักเลยนะครับก็ ตอนนี้เบสอยู่ที่ต่างจังหวัดเลยนะครับเพราะว่าไปเหมือนแบบเข้าแคมป์เลย
อืม
เดี๋ยวจะไปเข้าไปออดิชั่นค่ายเดียวกับ
แบบแบบ
BamBam ด้วยได้ปะ
เอ๊ะผมเหรอครับผม
เออเดี๋ยวไปออดิชั่นด้วยได้ปะเพราะว่าตอนนี้นะครับก็ออกกำลังกายหนักอะไรอย่างเงี้ยครับเตรียม
จะไปออดิชั่น
เตรียมร่างครับ เตรียมร่างเตรียมตัวนะครับเตรียมเพลง เตรียมเพลงที่จะ ออกภายในปีหน้านะครับก็หวังว่า
ครับผม
คงจะชื่นชอบกันนะครับ BamBam วันหลังมา featuring กันนะ
เย
โอ้แน่นอนครับแน่นอนครับ
้
ได้เลย
โทรมาครับผม give me a call
ได้ครับได้ครับ
ครับ
ค่ะคุณคุณเป๊กอีกนิดนึงค่ะแล้วก็ตอนเอ่อในช่วงเขาดาวเนี่ยทางคุณเป๊กมีงานอะไรไหมคะแบบฝากให้นุชแบบเตรียมตัวรับชมมีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ช่วงเขาดาวน์นะครับผมผมปีนี้ผมขอ เราขอพักผ่อน ใช่ครับ BamBam ทำงานเหรอ
ทำงานครับ
โอ
มีทำงานนะครับ
โอเค
มีค่ะมินถ่ายซีรีส์
มีทำ ของผมของผมขอพัก
โอเคค่ะ ค่ะแล้วนั้น
ขอพักผ่อน
ผ่อน
นั้นเดี๋ยวไปที่คุณ BamBam นิดนึงค่ะจากไทยรัฐออนไลน์นะคะสุดท้ายแล้ว
ครับผม
ให้ BamBam ฝากอะไรถึงแฟนๆชาวไทยที่ติดตามผลงาน BamBam มาตลอดนะคะ
ครับผมก็เอาจริงๆหลังจากที่ผมย้ายค่ายมาตอนนี้ก็จะประมาณหนึ่งปีแล้วนะครับผมก็อยากจะขอบคุณทุกคนครับที่เอ่อ ถึงผมจะย้ายค่ายแล้วตอนผมมีโซโล่อัลบั้มออกมาครั้งแรกเนี่ยทุกคนก็เอ่อคอยสนับสนุนแล้วก็เอ่อคอย คือโชว์ โชว์ คือความรักโชว์ความสนับสนุนหลายๆอย่างเนี่ยจนเอาจริงๆอัลบั้มแรกของผมมัน เอ่อผลที่ออกมาในทุกๆอย่างครับผมมันดีเกินคาดที่ผมหวังไว้จริงๆครับผมอย่างนี้อยากจะขอบคุณมากๆครับตอนนี้ก็เลย เอ่ออัลบั้มหน้าที่ผมกำลังจะออกเนี่ยอันนี้ก็ เอาจริงๆคือเพราะว่าอัลบั้มแรกทุกคนสนับสนุนแบบนี้มันเลยทำให้ผมเนี่ยมั่นใจในการทำเอ่ออัลบั้มหน้าของผมมากขึ้นครับผมก็ยังไงอัลบั้มที่จะออกมา เร็วๆนี้ครับก็เอ่อ รับรองครับว่าทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมเพราะว่าจริงๆผมก็เตรียมตัวใช้เวลานานพอสมควรแล้วก็ใส่ใจมากๆเลยครับผมก็ เอ่อยังไงก็อยากให้ทุกคนคอยติดตามวันที่ ยี่สิบแปด ก่อนละกันครับผมส่วนอัลบั้มนี้จะออกมาเมื่อไหร่ผมบอกไม่ได้ครับไม่อยาก spoil นะครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนคอยดูแลตัวเองด้วยครับถึงรอบนี้ผมกลับ คือผมไม่ได้กลับไทยมาประมาณสองปีกว่าแล้วก็กลับไปรอบนี้ก็รู้ครับว่าหลายๆคนเนี่ยคงอยากจะมาเจอนะครับผมแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนเอ่อระวังตัวแล้วก็อยากให้เอ่อระวังเรื่องสุขภาพครับผมเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็ยัง คือมันก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่นิดนึงครับผมไม่ว่าจะไปที่ไหนเนี่ยผมก็อยากให้ทุกคนเอ่อคอยระวังตัวเอาไว้ก่อนเป็นสิ่งแรกเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับผมก็เร็วๆนี้ยังไงอีกสองอาทิตย์ครับผมเดี๋ยวเราเจอกันที่ประเทศไทยครับ
เย่
ค่ะโอเคค่ะ
Yes
ก่อนจะ จบงานในในในวันนี้นะคะ อยากให้ทั้งสามท่านฝากผลงานตัวเองกับทาง UNICEF ค่ะ ฝากแฟนๆได้เลยค่ะ ค่ะ เริ่มที่เริ่มที่คุณมินได้เลยค่ะ
ค่ะก็ปีหน้านะคะต้นปีมินก็จะมีซีรีส์ออกมาเรื่องหนึ่งนะคะแล้วก็คาดว่าภายในปีหน้าก็จะออกมาอีกเรื่องหนึ่งค่ะยังไงก็ฝากแฟนๆทุกคนติดตามซีรีส์แล้วก็ผลงานต่างๆด้วยค่ะ ฝากไปค่ะ
ครับสำหรับผมนะครับก็นอกจากงานเพลงแล้วนะครับในปีหน้านะครับแล้วก็จะมีงานที่เราทำร่วมกันกับ UNICEF นะครับก็
แซ่บ
ใช่ครับ
รอติดตามกันดูนะครับว่าเราจะได้ร่วมงานกับ UNICEF ในทิศทางไหนเพื่อช่วยสังคมช่วยเด็กๆครับผม
ครับของผมก็ ยัง spoil ไม่ได้นะครับว่าจะทำอะไรในปีหน้านะครับผมแต่ว่าก็รอดูวันนี้สี่ทุ่มนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบแปดนะครับผมก็รอติดตามนะว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับผมส่วนเอ่ออย่างที่พี่เป๊กบอกไปนะครับก็ของ UNICEF เนี่ยเอ่อก็อยากให้ทุกคนคอยติดตามนะครับผมว่าเราสามคนเนี่ยจะทำอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็ถ้าเกิดทุกคนมีโอกาสสามารถเอ่อเป็นส่วนร่วมช่วยเหลือเด็กๆได้เนี่ยก็อยากให้ทุกคนเอ่อมาเป็นส่วนร่วมกันนะครับผมพลังเล็กๆน้อยๆทุกคนรวมกันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่นะครับ
ขอบคุณครับผม
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับเจอกันในประเทศไทยครับทุกคนพี่เป๊กเจอกันครับพี่มินขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณครับ